ต่อมานะคะจะเป็นในเรื่องของ travel schedule นะคะ หรือว่าตารางการเดินทางตลอดทั้งโปรแกรมของเรานะคะ ในส่วนของ week แรกนะคะ สัปดาห์แรกเนี่ยเราจะอยู่กันที่ลอนดอนนะคะ เป็นสัปดาห์ที่เราจะพาน้องๆเนี่ยไปทัศนศึกษานะคะ ท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ ยกตัวอย่างเลยนะคะ อย่างเช่น Borough Market นะคะ หรือว่าตลาดโบโรนะคะ บอกเลยว่าเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงมากขึ้นชื่อในเรื่องของกินที่สดใหม่มากเลยนะคะ หรือว่าใครที่สายประวัติศาสตร์ British Museum พิพิธภัณฑ์แห่งชาติประเทศอังกฤษ Tower of London ราชวังเก่าแก่ของประเทศอังกฤษนะคะ หรือว่าใครที่สายช้อปปิ้งหน่อยเนี่ย Covent Garden นะคะ Oxford Street Regent Street นะคะ หรือว่าจะเป็น Carnaby Street นะคะ เป็นย่านช้อปปิ้งบอกเลยว่าได้ช้อปปิ้งหนำใจแน่นอนค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Signature ประเทศอังกฤษนะคะ พลาดไม่ได้เลยกับ London Eye นะคะ ชิงช้าสวรรค์ ใหญ่ใจกลางเมืองลอนดอนนะคะ หรือว่าจะเป็นหอนาฬิกาบิ๊กเบนบอกเลยว่า 2 จุดนี้พี่ๆ แวะให้เช็คอินถ่ายรูปกันแน่นอนค่ะ หรือว่าจะเป็นสะพาน Tower Bridge นะคะ สะพานที่มีชื่อเสียงเลยของประเทศอังกฤษ ใครมาก็ต้องถ่ายรูปเช็คอินนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มาลอนดอนเป็นครั้งแรกนะคะ เราจะพาไปที่ Sky Garden นะคะ ชมวิวลอนดอน 360 องศาเลยค่ะ แล้วก็ถัดมาในสัปดาห์ที่ 2 ถึง 4 นะคะ เราก็จะนำพาน้องๆ เนี่ยเข้าสู่สถานศึกษานะคะ ชื่อว่า Melton College York นะคะ หรือว่าโรงเรียนเมลตันนะคะสำหรับโรงเรียนเมลตันเนี่ย เราจะพาน้องๆ ได้เข้าไปเรียนในคอร์สนะคะ ที่มีชื่อว่า Young Learner Course นะคะสำหรับคอร์สนี้เนี่ยเหมาะมากเลยนะคะสำหรับน้องๆที่ต้องการฝึกฝนภาษาโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งเป็นคอร์สที่ครอบคลุมหลากหลายทักษะเลยทั้งฟัง พูด อ่านแล้วก็เขียนนะคะ ทางโรงเรียนเมลตันเนี่ยเขาให้ความสำคัญอย่างมากเลยนะคะ ในเรื่องของด้านการสื่อสาร เพราะว่าเขามีกิจกรรมเนี่ยที่ส่งเสริมให้นักเรียนนะคะ ได้ออกไปใช้ความรู้ที่เรียนในห้องเรียนนะคะ อย่างเป็นธรรมชาติเลย อย่างเป็นธรรมชาติยังไง ก็ทุกตอนเย็นของทุกสุดสัปดาห์ของโรงเรียนเมลตันนะคะ เขาเนี่ยจะมีการจัดกิจกรรมนะคะ ทัศนศึกษาเพิ่มการเรียนรู้นอกห้องเรียนให้กับน้องๆ ได้ใช้ภาษาในสถานที่จริงค่ะ เช่น เขาจะพาน้องๆ เนี่ยไปสถานที่ท่องเที่ยวหรือสถานที่สำคัญต่างๆนะคะ เพื่อให้น้องๆ เนี่ยได้ลองใช้ภาษาอังกฤษ อาจจะพูดคุยกับคนท้องถิ่น หรือว่าทดลองการไกด์นำเที่ยวนะคะ บอกเลยว่ามีความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าอยู่ในการควบคุมดูแลของโรงเรียนค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของที่พักในลอนดอนนะคะสำหรับที่พักในลอนดอนสัปดาห์แรกที่เราไปสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เราจะเข้าพักที่โรงแรม Premier Inn นะคะ หรือว่า Premier Inn Hotel ค่ะ เราจะพักกันอยู่ที่ในครอยดอนนะคะ เป็นโรงแรมที่สะดวกสบายแล้วก็มีความปลอดภัย มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ ให้พร้อมใช้เลยค่ะ โดยด้านล่างที่โชว์อยู่นี้นะคะ เป็นที่อยู่ของโรงเรียนเมลตันที่เราจะนำพาน้องๆเนี่ยเข้าสู่ชั้นเรียนนะคะ ถัดมาจะเป็นเรื่องของที่พักที่เมืองยอร์กแล้วนะคะ อยากให้น้องๆติดตามเป็น EP 3 ดีกว่านะคะ เพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะ แล้วก็เราจะมาแนะนำ Host Family ของน้องๆด้วยค่ะ เจอกัน EP 3 นะคะ